สวัสดีครับ ผมนาย WUTTICHAI NAKON ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Final Project นะครับผม Database and Data Mining นะครับผม โดยผมใช้อัลกอริทึม สอง ตัวก็คือ Correlation แล้วก็ แอล ดี เอ นะครับผม Correlation นะครับผมคือการหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตัวแปรนะครับผม โดยเขามีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงบวกหนึ่งโดยค่าช่วงลบหนึ่งนะครับผมคือค่าที่มีทั้งสองตัวแปรเนี่ยมีค่าตรงกันข้ามกัน เช่น ค่าหนึ่งมากอีกค่าหนึ่งลดนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นค่าศูนย์นะครับผมเท่ากับศูนย์ก็คือทั้งสองตัวแปรไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นค่าบวกหนึ่งค่าบวกหนึ่งคือค่าที่ทั้งสองตัวแปรมีความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกันนะครับผม เช่น ค่านี้เพิ่มอีกค่าหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันนะครับผม ต่อไป แอล ดี เอ ครับผมเป็นเทคนิคทางสถิติในการแบ่งแยกแบ่งกลุ่มข้อมูลนะครับผม โดยเขาจะคำนวณกลุ่มข้อมูลคำนวณค่าเฉลี่ยของแต่ละกลุ่มข้อมูลครับผมใช้ในการคำนวณกลุ่มข้อมูลนั่นเอง โดย Dataset ที่ผมใช้นะผมชื่อว่า Dataset เอ Car Information Dataset นะครับผม เป็นข้อมูลรถรุ่นต่างๆ ตั้งแต่ปีปีเก่าเลยครับผมจนถึงปีปัจจุบันนะครับผม โดยเขามีเก้าเอเก้าคอลัมน์แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย row นะครับผม โดยมีตัวแปรดังเอแต่ละคอลัมน์มีตัวแปรดังนี้นะครับผม โดยที่บอกได้เลยก็จะมีได้แก่ชื่อรถนะครับผม model year แล้วก็น้ำหนักรถนะครับผม แล้วก็ตรงส่วน Origin นี่คือเอเขาเรียกว่าทวีปที่ผลิตรถนี้นะครับผมหรือประเทศนั่นเอง โดย Information ที่ต้องอธิบายนะครับผมต่อจากเมื่อกี้เลยก็คือ เอ็ม พี จี เขาย่อมาจาก Mile per Gallon นะครับผมเป็นรูปแบบการวัดการใช้พลังงานของรถนะครับผมซึ่งเขาวัดเป็นหน่วยไมล์ต่อลิตรหรือกิโลต่อลิตรก็ได้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นจำนวนลูกสูบของรถรุ่นนั้นๆครับผมเช่นรถรุ่นนี้มีสามสูบรถรุ่นนี้มีหกสูบมีแปดสูบประมาณนั้นครับผมต่อมาก็จะเป็นค่าตัวนี้ครับผมก็คือเขาเรียกว่าระยะชักนะครับผมของลูกสูบนั่นเอง ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่เพราะว่าพวกนี้จะเป็นศัพท์ของเขาเรียกอะไรของช่างยนต์ของช่างรถยนต์เขาแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัวอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วตามเวลาของรถนะครับผมอันนี้คือผมไม่ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรผมลองศึกษาแล้วเหมือนกัน ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของความเร็วรถตามอัตราความเร็วขึ้นแล้วความเร็วลงของรถนะครับผมเขาวัดเป็นเมตรต่อวินาทีเลย ซึ่งเขามีสมการคณิตศาสตร์ของเขาอยู่นะครับผมซึ่งไม่รู้ครับผมมันเบื้องลึกจริงๆ ต่อไปก็จะเป็น horsepower นะครับผมอันนี้ก็น่าจะรู้ยุกันอยู่ก็คือแรงม้าของรถนะครับผมใช้วัดประสิทธิภาพของรถนะครับผมว่ามีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เหตุผลที่ผมใช้ Dataset ตัวนี้ในการแก้ปัญหานะผม เอาเหตุผลหลักๆก็คือผมชอบรถนะครับผม แต่ไม่ได้ชอบขนาดหรือเบื้องลึกอะไรมากมายนะผมผมชอบรถเร็วๆเฉยๆรถแต่งๆสวยๆ โดยผมแก้โดยปัญหาที่ผมมาแก้ไขก็คือ ผมต้องการหาค่าความสัมพันธ์ของความเร็วรถนะครับผมว่าอะไรทำให้เกิดแรงม้าขั้นสูงครับผมอะไรเขาเรียกว่าอะไรพวกอะไรมีความสัมพันธ์กับที่ทำให้แรงม้าขึ้นนะครับผม หาค่าความเฉลี่ยต่างๆของรถทั้งหมด เช่น สองพันเจ็ด คันเนี่ย ค่าแรงม้าทุกคันเฉลี่ยเท่าไหร่ ค่า เอ็ม พี จี เนี่ยกินน้ำมันเท่าไหร่ทุกคันนะมาเฉลี่ยให้เห็นง่ายๆ ต่อไปก็คือข้อ สาม ก็คือ หาว่ารถทุกคันเนี่ยผลิตทวีปไหน แล้วก็แต่ละทวีปเนี่ยผลิตกี่รุ่นนะครับผมประมาณนั้น การ อ่าต่อไปก็การทำ Data Mining แล้วครับผม ก่อนการทำ Data Mining ก็ดูแหล่งข้อมูลก่อนนะ โดยผมได้แหล่งข้อมูลนี้มาจากเว็บที่อาจารย์ให้มาครับผม ก็ เขาก็มีวันนี้ครับผมก็คือเว็บนี้เลย ข้อมูลเขาก็ประมาณนี้ครับผม มีชื่ออ่าเนี่ยมีชื่อมี horsepower มีอะไรพวกนี้อ่า เป๊ะเลย โดยเมื่อโหลดมาแล้วเขาก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีอย่างที่บอกกล่าวไปขั้นต้นนะครับผม อ่า ต่อไปก็เป็น Rapid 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 Miner นะครับผม โดย Rapid Miner ผมประกอบไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าให้ทำใหม่ผมเดี๋ยวผมอาจจะสับสน โดยเครื่องผมมันไม่สามารถ import data แบบ ปกติได้นะครับผม ผมจึงจำเป็นต้องใช้ตัว read ซี เอส วี แทน ซึ่ง read ซี เอส วี ผมก็อ่านอ่านเอาดึงไฟล์ตัวนี้มาครับผม อ่า ดึงไฟล์มาปุ๊บ เริ่มจากขอเริ่มจาก correlation ก่อนเลยนะครับผม โดยผมเอาค่าตรงนี้มาปุ๊บ จากนั้นผมใช้ตัว select attribute เอาค่าที่ไม่ใช้ออก สอง ตัวนะครับผม ก็คือค่า name และค่า model year ซึ่งเป็นค่าที่ผมไม่ใช้ จากนั้น set row เนี่ยเขายุ่งเขาจะไปยุ่งกับ แอล ดี เอ เราไม่เราไม่ข้ามนะครับผม ถ้าพูดกันคือค่านี้ปุ๊บลง correlation ได้เลย จากนั้นผมปริ้นตาราง matrix ผ่านเส้นนี้ครับผม แสดงผลออกมา correlation matrix ก็จะได้ตัว matrix ที่บอกความสัมพันธ์ว่าอะไรมีความสัมพันธ์กับแรงม้าในแง่บวกและแง่ลบนะครับผม โดยอย่างที่เห็นนะครับผม เอ็ม พี จี กับตัวแรงม้าเขาจะมีความสัมพันธ์ตรงกันข้าม เหตุผลเพราะว่าอะไร อันนี้ผมไปศึกษามานะครับ เขาบอกว่าการที่เราจ่ายน้ำมันเยอะเกินไปทำให้แรงม้าหด เพราะว่าการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่ามันเยอะเกินไปครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้จะศัพท์เบื้องลึกเขา ต่อไปก็จะคือ horsepower กับตัว ไอเขาเรียกอะไรล่ะ ลูกสูบนะครับผม อันนี้ก็ Basic Sense นะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันลูกสูบเยอะแรงม้าก็ยิ่งขึ้นนะครับผมยิ่งรถรี่ลูกสูบเยอะขึ้น มันก็เท่ากับปั๊มแรงม้าได้มากขึ้นเพราะแรงอัดมันเยอะ ต่อไปก็เป็นส่วนของไอตัวระยะชัก อันนี้มีผลมากที่สุดเลยนะครับผมจากที่เห็น ศูนย์จุดแปดสองห้า เพราะว่าการที่ลูกสูบมีระยะชักที่มากนั่นหมายความว่าเขามีแรงอัดที่สูงครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้ำหนักรถนะครับผม เหตุผลที่เขาบอกว่าน้ำที่น้ำหนักรถมันบวกขึ้นนะครับผม เพราะว่า อันนี้ผมก็ไปดูมานะ เพราะว่าเวลาน้ำหนักรถเนี่ยมันเยอะขึ้น นั่นหมายความว่ารถมันเกิดการกดครับผม พอมันเกิดการกดปุ๊บล้อล้อที่หมุนเนี่ยครับ มันจะหน้ายางเขาจะสัมผัสเต็มที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ที่มันแบบ ฟิวอย่างเงี้ยอาจารย์ ครับผม ก็คือล้อไม่ฟรีนั่นเองครับผม รถเกิดการกดรถยางมันก็จับได้ดีขึ้น มันก็วิ่งได้แรงขึ้นนะครับผม มันอย่างนั้นนะต่อไปก็อันอันนี้ผมไม่สามารถอธิบายได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นสมการคณิตศาสตร์ครับนะ มันเป็นของอันนี้คือของสักของช่างนะจริงๆ ไม่ใช่ช่างที่ซ่อมนะครับอาจารย์ คือช่างที่เขาผลิตรถแล้วอันเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็มาดูในส่วนของการหาค่าเฉลี่ยก็ไม่มีอะไร ผมก็แค่เอาค่า จากไฟล์เนี่ยครับผมดึงมาปุ๊บ exa เนี่ย ดึงค่าเข้าตัว aggregate เลย ซึ่ง aggregate ผมก็ตามที่เห็นนะครับผม ผมก็เอาค่าต่างๆมา average จากนั้น origin เนี่ยผมใช้เป็นค่านับแทนเพื่อนับว่าข้อมูลตกหล่นไหมนะครับผม พอรันออกมาเขาก็จะเป็นหน้านี้ครับผมอยู่ไหนเอ่ย aggregate อ่า ก็จะแสดงให้เห็นดูได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็จะที่เห็นนะครับผมเขาก็มีค่าเฉลี่ยต่างๆ ออกมาให้เห็นภายในตารางเดียว โอ้ ขออภัยฮะ ต่อไปครับตัวส่วนของ แอล ดี เอ นะครับผม ผมใช้ข้อมูลอย่างที่เห็นเหมือนเดิมเลยฮะ ก็ set attribute สองตัวไม่ใช้นะครับผม จากนั้นผม set role ตัว origin นะครับผม ให้เป็น label อ่า จากนั้นเอาค่า เขาเรียกว่าส่งผ่าน correlation matrix แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ correlation matrix นะครับผม เราใช้ค่า exa ซึ่งเป็นค่าส่งผ่านมา เข้าที่ตัว แอล ดี เอ เพื่อสร้างสมการครับผม โดยส่วนสมการเพื่อเขารันปุ๊บ ก็จะได้หน้านี้มา อ่า อย่างที่เห็นว่า ค่าเขาก็จะมีเขาเขามีทั้งหมด สาม ทวีปนะครับผม ได้แก่ ยู เอส เอ Japan แล้วก็ยุโรปนะครับผม ไม่เชิงทวีปเขาเรียกว่าประเทศมากกว่านะ โดยรถรุ่นทั้งหมดจาก สองพันเจ็ดร้อย คันนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย รุ่นเนี่ย อเมริกาผลิตไปแล้ว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบสองจุดสาม Japan ผลิตไปเลย ยี่สิบ ยี่สิบจุดสองแปด นะครับผม แล้วก็ยุโรปผลิตไป สิบเจ็ดจุดหกเก้า ครับ อ่า อันนี้คือตัวหาค่าเฉลี่ยไม่มีอะไรนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฉลี่ยไอไอตัว แอล ดี เอ นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น apply model เพื่อดูแบบเป็นกราฟนะครับผม ซึ่งผมก็เรียกค่าตัวไฟล์เดิมเลยนะครับผม แล้วก็เลือก attribute ตัวเดิมเลยนะครับผม ที่ผมไม่ใช้ฟิลเตอร์เพราะว่าผมมั่นใจว่าค่า min ค่า max มันเท่ากัน เพราะว่าผมใช้ไฟล์เดียวกันไม่มีข้อมูลอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อ่า จากนั้นเอาค่าที่ผ่านการเลือก attribute แล้วเอาค่าเข้าไปใส่ใน ยู เอ็น ไอ เพื่อเอาค่าไปใช้ร่วมกับตัวสมการ แอล ดี เอ ครับผม เมื่อเขารันออกมาแล้วเขาก็จะได้หน้านี้มา ค่า predict เขาก็จะเป็นสีเขียวครับผม เมื่อมาดูตรงส่วนของกราฟก็จะได้กราฟแท่งมาอย่างนี้ครับ เขาก็จะเป็นจำนวนนับให้เลยก็คือค่า origin เขาเนี่ย ไม่ใช่ origin ของ ยู เอส เอ เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่น จาก สองพันเจ็ดร้อย นะ สองพันเจ็ดร้อย นะ ไม่ใช่ สองพันเจ็ดร้อย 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 รุ่นนะครับผม อ่า ญี่ปุ่นผลิตไป สามร้อยหกสิบ รุ่น แล้วก็ยุโรปเนี่ยผลิตไป แปดร้อย เอ้ย แปดสิบเอ็ด รุ่นเองนะครับผม ก็จะได้กราฟนี้ออกมาครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จากโปรเจกต์ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผม